Sweet News
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 จ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรของชาวไร่อ้อยแต่ละรายโดยตรงจำนวน 121,010 รายคาดว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือครบทุกรายภายในเดือนกรกฎาคมนี้ด้านนายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกล่าวเพิ่มเติมว่าชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินไปยังบัญชีของท่านได้สะดวกยิ่งขึ้นผ่านแอปพลิเคชัน LINE ตรวจสิทธิ์อ้อย
Sweet News สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรม